สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำโจทย์ข้อนี้กันนะคะ โจทย์ให้มาว่า f(x) เท่ากับ x กำลัง4บวก 2x กำลัง2นะคะ แล้วหาค่าของ f prime 0บวก f prime prime 1บวก f prime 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 2นะคะ ว่าเป็นเท่าไหร่นะคะ อันดับแรกเราจะมา diff f(x) กันก่อนนะคะ f prime x เท่ากับ 4x กำลัง3บวกกับ 4x ต่อไปจะเป็น f prime prime 1นะคะ เท่ากับ 12x กำลัง2บวกกับ 4 ต่อไปเป็น f prime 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 2นะคะ เท่ากับ 24x ต่อไปจะมาแทนค่าใน f prime 0นะคะ f prime 0เท่ากับ 4คูณ0กำลัง3บวกกับ 4คูณ0จะได้เท่ากับ 0 นะคะ ต่อไปเป็น f prime prime 1นะคะ จะได้เท่ากับ 12คูณ1กำลัง2บวก 4ได้เท่ากับ 16 ต่อไปเป็น f prime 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 2นะคะ จะได้เท่ากับ 24คูณ2เท่ากับ 48 นะคะ ดังนั้นนะคะ f prime 0บวก f prime prime 1บวก f prime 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 2นะคะ จะได้เท่ากับ 0บวก 16บวก 48 จะได้เท่ากับ 64 ค่ะ ขอบคุณค่ะ